คุณน่ะมันแซบเหลือเกิน <laughs> ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยคุณมีความเซ็กซี่ในตัวเอง คุณมีเสน่ห์เย้ายวนใจ คุณมันดูแบบว่าเร่าร้อนนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยคุณเก่งในทุกๆสถานที่ <laughs> คุณมันแซบในทุกอนูรูขุนขมเอ้ยรูขุนขนเอ้ยรูขุมขนถูกแล้วนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยคุณมันแซบแซบทุกที่แซบทุกเรื่อง <laughs> สิ่งที่เขาประทับใจในตัวคุณนะคือความแซบของคุณนี่แหละ คุณเป็นคนที่มีความแซบในตัวเองมีเสน่ห์มีความเซ็กซี่มากๆนะเป็นคนที่มีความเซ็กซี่นะเป็นคนที่ช่างเอาอกเอาใจเป็นคนที่แคร์ความรู้สึกของเขามากๆสิ่งที่เขาประทับใจในตัวคุณเลยคือคุณเป็นคนแคร์ความรู้สึกเขาคุณเอาอกเอาใจเขาคุณช่างเอาอกเอาใจนะ คุณเอาอกเอาใจคุณใส่ใจคุณ take care คุณดูแลคุณเอาใจใส่เขาเป็นอย่างดีมากๆนะแล้วคุณก็มีความเซ็กซี่ในตัวเองคุณดูแลตัวเองดีคุณสวยคุณหล่อคุณเซ็กซี่คุณดูดีคุณมีเสน่ห์ นี่คือสิ่งที่เขาประทับใจในตัวคุณมากๆเลยแล้วคุณก็มีความแซ่บในทุกๆเรื่องนะแซ่บแล้วมีเสน่ห์ในทุกๆที่ บนเตียงอะไรก็ได้นะดูจะมีความเซ็กซี่นะมีเสน่ห์มีความเร่าร้อนมีความเย้ายวนใจนะมีความแซ่บในทุกๆที่จริงๆนะพูดจาก็ดีหวานหูมีเสน่ห์นะ ช่างเอาอกเอาใจแล้วแคร์ความรู้สึกนะมันทำให้เขาประทับใจในตัวคุณแบบมิรู้ลืมเลย ใครแล้วก็นายอย่าลืมพี่นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันความแซ่บยืนยันเสน่ห์ของคุณแล้วก็ยืนยันว่าคำทำนายนี้เป็นของคุณด้วยนะคะยินดีด้วยนะ